ที่ตั้งเป้าหมายไว้เนาะซึ่งอย่างที่บอกว่าตัววัตถุประสงค์ของ วิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยจะแบ่งเป็นเรื่องของการ พัฒนาชุมชนสังคมเนาะแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการจ้างงานแล้วก็ด้านส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมครับซึ่งจะมีอัตราส่วนการ แบ่งปันกำไรเหล่านี้ไปใช้แก้ปัญหาสังคมตามมิติต่างๆเหล่านั้นครับ
พูดถึงการประชุม
ครับก็วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนนี้ครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเนาะเป็น Social Enterprise Ecosystem Forum นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือว่าเป็นการจัดประชุมสมัชชาวิสาหกิจเพื่อสังคมประจำปี สองห้าหกแปด เนาะก็จะเป็นการประชุมที่รวบรวม สมาชิกนะวิสาหกิจเพื่อสังคมภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบนิเวศของการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็พัฒนาเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับให้กับทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการขับเคลื่อนให้กับวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยมีการเจริญเติบโตและก็มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
การบูรณาการวิชาการในการเรียนการสอนค่ะ การเพื่อสังคมไทยใหม่ได้อย่างไรบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ครับการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ครับไม่ใช่แค่คิดถึงแต่เรื่องการทำธุรกิจเพียงอย่างเดียวนะฮะซึ่งวันนี้การทำธุรกิจอ่ะมันควรควบคู่ไปด้วยกับการสร้างเรื่องดีๆให้กับสังคมที่เราเรียกว่าการสร้าง social impact ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่า social impact นั้นอาจจะเป็นด้านของสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องของสังคมที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เราสามารถใช้แนวคิดเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจเนี่ยเข้าไปแทรกแล้วก็สามารถแก้ปัญหาสังคมเรื่องแบบนี้ไปพร้อมๆกันนะครับที่เราเรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise นั่นเองครับผม
อ่าในค่ะอ่าคณะของอาจารย์ ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการสนับสนุนค่ะ ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ จุดเริ่มต้นของคณะที่ตั้งขึ้นนะครับด้วยความที่เรา จริงๆก็เป็นการสอนบริหารธุรกิจนะครับโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องการสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเมื่อประมาณหกปีที่แล้วหรือเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยนะครับแนวคิดเรื่องของ Social Enterprise เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะในต่างประเทศนะครับเราก็มองว่าเราควรจะมีคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับตอนตอนนั้นพรบของเรื่องของวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็กำลังเกิดขึ้นนะครับก็ในส่วนของการจดทะเบียนหรือการตั้งขึ้นเนี่ยนะครับของธุรกิจมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับสถาบันการศึกษาเองก็ควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการให้ความรู้นะครับในเรื่องของวิธีการกระบวนการในการทำธุรกิจแล้วก็สร้างผลกระทบที่ดีให้กับสังคมด้วยนะครับก็เลยเกิดเป็นแนวคิดขึ้นมาว่าเราควรจะสอนที่ไม่ใช่แค่บริหารธุรกิจปกติแต่ควรจะเป็นเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมก็เลยเป็นที่มาของการเกิดขึ้นของคณะนะครับเราก็เลยกลายเป็นหนึ่งใน ecosystem ของวิธีการในการขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อสังคมในปัจจุบันครับ
เกิดขึ้นในเดือนหน้า
ครับในส่วนของอาจารย์เองเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการในเรื่องของการออกแบบกระบวนการการเก็บข้อมูลนะครับซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เราได้ข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถสกัดออกมาเพื่อนำไปใช้ในการจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับเราเนี่ยในในฝั่งสถาบันการศึกษาเนี่ยจริงๆเป็นเหมือนตัวกลางอะครับที่เป็นการรับฟังเสียงจากผู้ประกอบการนะครับว่าต้องการให้เกิดการผลักดันหรือการขับเคลื่อนอะไรนะครับเราก็สามารถจัดกรอบแนวคิดตรงนี้นะครับเพื่อส่งไปให้กับทางสวสในฐานะผู้ดำเนินการในฐานะที่เป็นองค์กรที่ส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับในการขับเคลื่อนระหว่างปีได้แล้วบทบาทใดที่มหาวิทยาลัยทำได้ในฐานะสถาบันการศึกษาเราก็จะสามารถรับมาแล้วก็ช่วยในการขับเคลื่อนได้นะครับดังนั้นการขับเคลื่อนจึงเป็นการขับเคลื่อน